ในปี 2028 ประเทศไทยได้เปิดตัวปืนจู่โจมรุ่นใหม่ที่สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วภูมิภาคนั่นคือ AK-47 รุ่นปรับปรุงพิเศษโดยไทย ซึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นภายใต้โครงการความร่วมมือระหว่างสถาบันวิศวกรรมป้องกันประเทศ DDMA กับภาคเอกชนของรัสเซียโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างปืนประจำการที่ทรงพลังแม่นยำทนทานและล้ำสมัยที่สุดในเอเชียทั้งในแง่การผลิตในประเทศ และการใช้งานจริงในสมรภูมิ ชื่อทางการ AK-47 T มาด2028 สายเลือดใหม่แห่งตำนาน ปืนรุ่นใหม่นี้มีชื่อเต็มว่า AK-47 T มาด2028 โดยตัว T ย่อมาจาก Thailand Enhanced Tactical ซึ่งสะท้อนถึงการปรับปรุงจากพื้นฐาน AK-47 ดั้งเดิมที่โด่งดังไปทั่วโลกในด้านความทนทานและความเชื่อถือได้ AK-47T ไม่ได้เป็นเพียงแค่รุ่นปรับปรุง แต่เป็นการยกเครื่องใหม่ทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายในวัสดุที่ใช้ระบบยิงอุปกรณ์เสริม และแม้กระทั่งซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการเล็งยิงเรียกได้ว่าเป็น AK ที่ก้าวสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง พลังการยิงที่ไร้เทียมทาน หัวใจของ AK-47T คือกระสุนขนาด 7 62 x 39 mm แบบพิเศษที่พัฒนาโดยโรงงานในประเทศ เพื่อให้มีพลังเจาะสูงขึ้นถึง 30%และความเร็วปลอกสูงถึง 920 เมตรต่อวินาทีเมื่อยิงออกจากลำกล้อง อัตราการยิงของรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 800 นัดต่อนาที พร้อมระบบระบายความร้อนแบบใหม่ที่ช่วยลดความร้อนสะสมในรางลำกล้องได้ถึง 45%ทำให้สามารถยิงต่อเนื่องในระยะเวลานานได้โดยไม่สะดุด โครงสร้างใหม่ เบาแข็งแรงและควบคุมง่าย วัสดุของ AK 47T ถูกเปลี่ยนจากเหล็กหล่อแบบเดิมเป็นโลหะผสมไทเทเนียม คาร์บอนทำให้มีน้ำหนักเบาลงถึง 25%แต่มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมถึง 60%ช่วยให้ทหารสามารถพกพาได้สะดวกขึ้นโดยไม่ลดทอนความคงทน การออกแบบใหม่ของกริปมือและพานท้ายแบบ Tactical Swivel Grip ยังช่วยให้ควบคุมปืนได้มั่นคงขึ้นในทุกสภาพสนามรบไม่ว่าจะเป็นการยิงขณะเคลื่อนที่หรือขณะหมอบอยู่หลังที่กำบัง เทคโนโลยีอัจฉริยะ Digital System หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ AK-47T เป็นปืนที่ล้ำที่สุดในเอเชียคือระบบ Smart Combat Assist ที่ติดตั้งในตัวปืนประกอบด้วย หน้าจอขนาดเล็กที่แสดงระยะยิงค่าลมความชื้นและจำนวนกระสุนแบบเรียลไทม์ เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงกระแทกที่แจ้งเตือนผู้ใช้งานหากเกิดการเบี่ยงเป้า ระบบเล็งอัตโนมัติแบบ AI ที่สามารถช่วยประมวลผลการยิงได้แม่นยำขึ้นถึง 35% เทคโนโลยีนี้ช่วยให้ทหารสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากเช่นกลางคืนฝนตกหรือในภารกิจจู่โจมในพื้นที่ป่าเขา การทดสอบในสนามจริง ก่อนจะเข้าสู่สายการผลิตจริง AK-47T ได้ผ่านการทดสอบอย่างหนักจากหน่วยรบพิเศษ และหน่วยปฏิบัติการจริงในภาคใต้ของไทย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเสถียรในการใช้งานแม้จะมีโคลนฝุ่นหรือฝนตกหนัก ผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่า AK-47T สามารถยิงได้กว่า 10,000 นัดโดยไม่ติดขัด และไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดหลังการยิงในทุกสถานการณ์ ซึ่งถือเป็นมาตรฐานที่เหนือกว่าปืนระดับเดียวกันในหลายประเทศ การผลิตในประเทศ ปลดล็อกยุทธศาสตร์ความมั่นคง ปืน AK-47T รุ่น 2028 นี้ผลิตโดยโรงงานยุทโธปกรณ์ของไทยเองกว่า 70%โดยใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตจากอุตสาหกรรมในประเทศ ซึ่งไม่เพียงช่วยลดต้นทุนแต่ยังสร้างอาชีพและเพิ่มองค์ความรู้ให้กับนักวิศวกรไทย นอกจากนี้รัฐบาลไทยยังมีแผนที่จะส่งออกปืนรุ่นนี้ไปยังพันธมิตรในอาเซียนและตะวันออกกลาง โดยคาดว่าจะสามารถผลิตได้กว่า 50,000 กระบอกภายใน 3 ปีข้างหน้า ความคิดเห็นจากนานาชาติ หลังการเปิดตัวในงาน Defense Asia 2028 ที่สิงคโปร์ปืน AK-47T ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากหลายประเทศ สื่อจากรัสเซียอินเดียและฟิลิปปินส์ต่างยกย่องว่านี่คือหนึ่งในปืนจู่โจมที่น่าจับตามองที่สุดในทศวรรษนี้ มีรายงานว่าอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ได้แสดงความสนใจในการร่วมทดลองใช้งานจริงในภารกิจร่วมกับกองทัพไทย และอาจมีการสั่งซื้อในอนาคตหากการทดสอบผ่านเกณฑ์ สรุป AK-47T คือเครื่องยืนยันพลังทางทหารไทย AK-47T มาด 2028 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รุ่นใหม่ของตำนานปืนจู่โจมที่คนทั่วโลกคุ้นเคย แต่คือการยกระดับแนวคิดด้านอาวุธประจำการของไทยสู่ระดับนานาชาติทั้งในแง่เทคโนโลยีนวัตกรรม และความสามารถในการผลิตในประเทศ ความเร็วความแรงความแม่นยำและระบบอัจฉริยะของมันทำให้ AK-47T กลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่แรงที่สุดในเอเชียณเวลานี้และเป็นหนึ่งในก้าวกระโดดครั้งสำคัญของยุทธศาสตร์ความมั่นคงไทยในศตวรรษที่ 21 หากคุณต้องการให้ฉันจัดรูปแบบนี้เป็นไฟล์ Docs หรือเพิ่มคำบรรยายเสียงเพื่อทำเป็นวิดีโอจริงแจ้งได้เลยครับ